ออยเอง channel สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องออยเอง channel นะคะ เพื่อนๆก็วันนี้นะคะออยจะมาทำฮันนี่โทสต์ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะวัตถุดิบนะคะออยก็เตรียมมาแล้วนะคะนี่ แล้วก็ส่วนประกอบหลักของเราเลยนะคะ วันนี้ก็คือขนมปังค่ะที่เขาทำโทสต์อ่ะก้อนใหญ่มันมันไม่มีนะคะ ก็เลยได้มาตัวนี้ แล้วก็ได้ลดราคาด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผลไม้นะคะ ผลไม้ที่เราเลือกมานะคะ ก็จะมีกีวีนะคะ มีส้ม มีองุ่น แล้วก็มีกล้วยนะคะ ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเนยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ แล้วก็มีนมกับช็อกโกแลตราดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไอติม ไอติมนะคะ วันนี้ออยเอามาสามรสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มัดเมโล่ของเรานะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ วันนี้นะคะออยจะใช้เป็นหม้ออบนะคะ หม้ออบลมร้อนนะคะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็หั่นขนมปังนะคะ ออกมาเป็น ก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็หั่นขนมปังให้มันออกมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหั่นขนมปังนะคะ ตอนนี้ออยก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ที่เราหั่นแบบนี้คือเราจะทาเนยเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทาเนยเลยค่ะ ตอนนี้ออยก็ทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้อบนะคะเพื่อนๆ ทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ตู้อบลมร้อนกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องทาอะไรนะคะ เพราะว่าขนมปังเขาไม่ติดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดค่ะ วันนี้เราจะใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาห้านาทีค่ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ เสร็จแล้วนะคะ หอมมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเลยค่ะ นี่เพื่อนๆ หอม หอมเนยมากเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาจัดจานเลยค่ะ เดี๋ยวออยจะเริ่มจากใส่ ส้มก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็กีวีนะคะ นี่ใส่กีวีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่องุ่นนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย ตกแต่งก็คือใส่อะไรเราก็คือเราอยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่แล้วก็แอบใส่มังคุดด้วยนะคะเพื่อนๆ มีกล้วยนะคะ มังคุดแล้วก็ กีวีนะคะ ส้มแล้วก็องุ่นนะคะ วันนี้อ้อยเอามาสองอย่างนะคะ เป็นนมกับช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราจะราดลงไปเลยนะคะ นี่เพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ โทสต์ของเรา นี่ออยก็แอบใส่น้ำผึ้งมาด้วยนะคะ ราดลงไปเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมก่อนเลยค่ะ ชิมกล้วยแล้วกัน อืม อืม เราจะชิมโทสต์กันเลยนะคะ อืม หอมอร่อยเพื่อนๆ อืม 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 ดูมือออยเลอะมาก ทำเสร็จก็กินเลยนะคะเพื่อนๆ โทสต์มันหอมเนยนะคะเพื่อนๆ แล้ว แล้วพอเรากินกับไอติมอ่ะ เข้ากันมากเลย อืม อร่อย อืม อืม สดชื่นมากเลยเพื่อนๆ อืม น้ำมันโล แล้วก็กีวีนะคะเพื่อนๆ อืม ลองกีวีเขาจะมีความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พอเรากินกับไอติมกินกับโทสต์ของเรานะคะ ลงตัวมากเพื่อนๆ อร่อย ทำขายได้เลยนะคะเนี่ย อืม แล้วก็องุ่นค่ะ อืม โทสต์ทำง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆ แค่ขนมปังกับเนยนะคะ แล้วก็เครื่องอบลมร้อนนะคะ ง่ายมาก แค่ห้านาทีนะคะ กับเครื่องลมร้อนนะคะ วันนี้ออยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ออยด้วยนะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊าย